คณะพนักงานสอบสวนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ไหนทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมายื่นร้องทุกข์ให้กล่าวโทษนะกรณีการสอบสวนโดยไม่มีอำนาจถือว่าเป็นการสอบสวนที่ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ นะครับนะอันเป็นความผิดฐาน157นะทีนี้ถามว่า จากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจากนี้ไปกระบวนการจะเริ่มแล้ว นะครับกระบวนการจะเริ่มนะครับผมจึงต้องเตือนน้องๆพนักงานสอบสวนทุกคนนะครับนะว่า ไอการสั่งของผู้บัญชาเนี่ยครับนะ ท่านอาจจะกลัวว่าเอ๊ะสั่งแล้วไม่ทำเดี๋ยวโดนย้าย แต่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าต้องฝากเตือนไปถึงน้องๆทุกคนว่าการสั่งผู้บัญชาโดย ไม่ชอบนะ สั่งแล้วท่านไม่ทำท่านถูกย้าย ย้ายไปก็ย้ายกลับได้หลายคนที่จะเกษียณ นะครับหรือหลายคนที่เกษียณ นะครับเช่นผู้กำกับขอไม่เอ่ยชื่อ นะครับที่กำลังจะเกษียณในตุลา นะท่านจะต้องใช้ชีวิตหลังจากนี้ในการต่อสู้คดีกับผมกับปปช.อย่างยาวนาน นะครับนะเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนว่าการสอบสวนเนี่ยจะต้องสอบสวนโดยมีอำนาจ ผมพูดซ้ำรอบนะครับวันนี้ผมมายื่นทั้งหมดเนี่ยประมาณ200กว่าคน นะครับนะแล้ว ให้ปปช.เนี่ยดำเนินการสอบสวนตรวจสอบนะครับนะว่าเป็นการสอบสวนโดยไม่ถูกต้องโดยไม่มีอำนาจ จริงหรือไม่ นะถ้าเป็นการสอบสวนโดยไม่ถูกต้องไม่มีอำนาจนะทุกคนก็จะต้องอันเป็นความผิดฐาน157ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ อย่าลืมนะครับว่าการเป็นราชการเนี่ยนะเมื่อปปช.ชี้มูลเมื่อไหร่ หลักต้องออกไว้ก่อนนะครับว่า เช่นเส้นเงินของเตาปูนเส้นเงินทุ่งมหาเมฆที่ผมอธิบายชาร์ตไปแล้วน้องๆเห็น เส้นเงิน500-600 ล้านนะ ท่านไม่ส่ง DSI ท่านสอบเองหมด นะผมจะอธิบายท่านฟังว่า ผมจะไม่ลงในข้อเท็จจริงแต่เอาหลักกฎหมาย ท่านรู้ไหมว่า คดี เมื่อเกิน300นะเป็นอำนาจของ DSI นะ พนักงานสอบสวนตำรวจ มีหน้าที่แค่อะไรครับ ท่านเป็นผมกราบเรียนขออนุญาตเอ่ยชื่อเปรียบเทียบวิชาชีพแต่ไม่ได้ลบหลู่ ท่านเปรียบเสมือนเป็นแค่พนักงานสอบสวนของทุ่งมหาเมฆ เตาปูนเปรียบเสมือนแค่เป็นอะไรครับเป็นพยาบาล ท่านไม่ใช่หมอทำคลอดไม่ได้ ท่านเป็นพยาบาลแค่เตรียมเครื่องมือเครื่องไม้ นะครับแต่เจ้าภาพที่แท้จริงการสอบสวนคือ DSI แล้วเมื่อ DSI ตรวจสอบนะครับว่าเป็นการกระทำ ผิดของเจ้าที่รัฐ DSI ก็ต้องส่งปปช.แต่ถ้าปปช.ไม่ทำก็ต้องส่งกลับมา DSI ไม่ได้ส่งไปตำรวจนะครับ เพราะตำรวจถ้าคดีประเภทนี้ตำรวจคืออะไรครับคือพยาบาล ท่านคือบุรุษพยาบาล แต่ท่านวันนี้ท่านทำเกินอำนาจที่คือท่านไปทำคลอด เด็กมันจะตาย นะไม่กี่คน เพราะฉะนั้นผมต้องฝากน้องๆทุกคนนะครับเอาคำพูดผมมาเลยว่าทางรอดของท่านคือ ท่านมาให้การกับปปช.หรือว่าใครสั่ง นะแค่นั้นท่านก็จะรอด นะครับใครสั่ง นะวันนี้ผมรู้ว่าทุกคนเครียดหมด นะวันนี้ผมเชื่อนะครับว่าไม่มีใครยอมตายเดี่ยว นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็มาให้การแล้วกันว่าใครสั่ง นะแล้วท่านจะรอด อันนี้ผมมายื่นแล้วผมแนะนำทางรอดไว้ท่านด้วย นะครับสำนวนนี้ท่านไม่มีอำนาจ แต่ก็จะพยายามตะแบงอย่างนั้นแหละเพื่อจะเอาผมให้ได้ วันนี้ทุกอย่างสำเร็จแล้ว นะครับก็คือผมออกแล้วนะออกหมายจับแล้ว ก็เลยส่งมาปปช.เห็นไหมครับ ก็เป็นการรับสารภาพผิดโดยชัดเจนว่า สำนวนเป็นอำนาจของปปช.แต่บังเอิญว่าท่านส่งอะไรครับส่งลอกกันไป4 เดือนกว่าละ เขาบอกภายใน30 วัน นะครับ แล้วปปช.เขาอยู่ยังไงครับ นะครับแล้ว DSI เขาจะอยู่ยังไง การที่เขาตั้งหน่วยปปช. DSI เนี่ยก็เพื่อจะให้มีการสอบสวนอย่างละเอียดรอบคอบ นะส่วนตำรวจอยู่ในโหมดไหนลักวิ่งชิงปล้น คดีอาญา คดีความผิดที่มี มูลฐานกระทำผิดทรัพย์สินกระทำผิดที่ไม่เกิน300 ล้าน อันนี้เป็นของท่าน นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะไปที่ปปงไปยื่นหนังสือกับเลขาธิการปปง นะครับนะว่า เมื่อการสอบสวนของทุ่งมหาเมฆนะมันเป็นการสอบสวนที่มิชอบ นะครับเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานที่ได้มาทั้งหมด การสอบสวนทุ่งมหาเมฆนะครับนะ หมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นเหมือนกันเหมือนคณะผู้สอบสวนของทุ่งมหาเมฆคุณจะส่งมาปปชคุณจะส่งไปปปงอะไรต่างๆนะครับข้อเท็จจริงเหล่านี้มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่ มันไม่ชอบทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นปปง ก็ไม่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินการอะไรได้ทั้งสิ้นปปช ก็ไม่สามารถนำเข้าสู่สำนวนได้ทั้งสิ้น สรุปแล้วการดำเนินการก็เป็นโมฆะทั้งหมด นะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าการสอบสวนมันเสียไปก็ต้องเริ่มกระบวนการสอบสวนใหม่ อันนี้ ผมไม่ได้พูดโดยคิดเองนะครับผมพูดอันนี้ผมต้องเรียนน้องๆพี่ๆน้องๆกันนะครับเราสนิทกันมากนะครับคืออย่างนี้ คือมีสื่อหลายสำนักพยายามจะนัดผมไปออกรายการบ้างก็ต้องกราบเรียนขอโทษจริงเพราะว่า ผมขออนุญาตพูดครั้งเดียวเลยนะครับไม่งั้นพออะไรครับพอผมไปออกรายการนี้บ่ายสองไม่ออกรายการนู้นบ่ายสองครึ่งก็น้อยใจอีกนะเพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจคือไม่ไปออกสักรายการหนึ่งมันออกมันยังไงผมไม่รู้เรื่องนะครับนะแต่ก็ตามเอกสาร นะเอาทีนี้ประเด็นต่อมา ผมก็ฝากบอกไว้ว่า คนทำหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับนะมันต้องมีความยุติธรรมมีความศักดิ์สิทธิ์เชื่อถือได้ นะครับเพราะอะไรครับตำแหน่งมันอยู่ไม่นานนะครับแต่ตำนานมันอยู่นาน นะครับแล้วความจริงคือความจริงนะท่านไม่สามารถปฏิเสธอะไรทั้งสิ้นได้เลย นะครับ ผมก็ต้องฝากว่า บางคนเนี่ยนะ มันรู้ที่ไปแต่มันลืมที่มานะ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ทีนี้ ผมอยากจะฝากท่านว่าก่อนท่านจะมาถามผมว่าไอ้เรื่องนั้นเรื่องไอ้หนังสือเป็นยังไง นี่ท่านทำโพลเลย แล้วท่านถามคนในปปชเนี่ยว่าเขามีความคิดเห็นยังไง นะครับ นะว่าเขามีความคิดเห็นยังไงสิ่งที่ผมกลัวอะไรครับ ผมกลัวว่า ประทัดมันจะหมดเยาวราชซะก่อน เข้าใจไหมครับนะอันนี้จบไปเลยไหม
มีที่ไหนบ้างครับ
ก็นี่เชียงใหม่ คืออย่างนี้ผมเป็นคนทำงานให้ชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นพระเพลิก็สวดมนต์ให้ผมเยอะแยะหมด
ท่านอวยพรว่ายังไงบ้างครับ
นะก็ท่านก็ขอให้ผ่านสิ่งไม่ดีไป
บิ๊กโจ๊กคะตอนนี้เห็นบอกว่ามีการปลดชื่อออก